รีวิว Tribit Stormbox Micro 2 รายละเอียดผลิตภัณฑ์ ลำโพง Tribit รุ่น Stormbox Micro 2 มาในดีไซน์ทรงสี่เหลี่ยมที่กระทัดรัดและน่ารัก พกพาได้สะดวกด้วยขนาดเล็ก มีคุณสมบัติ Bluetooth 5.3 สำหรับการเชื่อมต่อที่มั่นคง และมีความทนทานต่อน้ำและฝุ่นด้วยมาตรฐาน IP67 จุดเด่น การเชื่อมต่อใช้ Bluetooth 5.3 ที่มีความเสถียรสูง ความทนทานมาตรฐาน IP67 สำหรับการกันน้ำและฝุ่น พกพาสะดวก มีสายคาดด้านหลังเพื่อห้อยหรือล็อกกับอุปกรณ์ต่างๆ ความยาวของการใช้งานใช้งานได้ 12 ชั่วโมงที่ระดับความดัง 50% และ 8 ชั่วโมงเมื่อใช้เต็มประสิทธิภาพ เหมาะกับใคร ผู้ที่ชื่นชอบการพกพาลำโพงไปใช้งานนอกบ้าน เช่น ในการเดินทางหรือกิจกรรมกลางแจ้ง เหมาะสำหรับการใช้ในห้องเล็กๆ หรือพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มาก ความคุ้มค่าด้านราคา ราคาของ Tribit Stormbox Micro 2 อยู่ที่ไม่ถึง 2,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อพิจารณาจากคุณภาพและคุณสมบัติที่ได้รับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลำโพงพกพาที่มีความทนทาน และมีคุณภาพเสียงที่ดีในราคาที่เอื้อมถึงได้